มามีป๊าป๊าแอบคุยกับใครก็ไม่รู้สวยมาก
อย่าลืมนะเอาชุดไปด้วยเดี๋ยวไปรับ ตัวเองครับพรุ่งนี้เขามีธุระกับที่บ้านนะไปค้างคืน
โอเค ที่ไหนนะ บ้านใหม่หรือบ้านเก่า
ถามแปลกๆที่บ้านก็คือบ้านไงบ้านเก่าเขาอะ
ป๊าป๊ามีพิรุธอีกแล้ว
เอา จี พี เอส อะไปไว้ในกระเป๋าป๊าป๊าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราตามไปดูกัน
จัดไปครับมามี
แวะมาหาได้นะเพื่อน
เออพอดีเลยว่าจะปรึกษาเรื่องเทรดหน่อยเดี๋ยวแวะไปหา
เออเออเอออย่าลืมสั่งหมูกระทะมาให้ด้วยนะสองชุด
มากับใครวะสั่งตั้งสองชุด
นะเดี๋ยวมึงมาถึงเดี๋ยวก็รู้ อยากกินอะไรไหมเดี๋ยวให้เพื่อนซื้อมาให้
ร้อนยิบหาย
กูก็ร้อนเหมือนกันเนี่ยไม่รู้เป็นไรหน้าหนาวแท้ๆ
จะถามว่าเทรดยังไงซิกซี่อ่ะวันนั้นสมัครแล้วแต่แบตหมดพอดีเลยยังไม่ได้ศึกษาเลย
จริงๆไม่ต้องถามกูก็ได้ที่เนี่ยเขามีโค้ชสอนฟรีสอนแบบจับมือทำอ่ะ
มาเดี๋ยวเทรดให้ดู
คนใหม่อะเรียนรู้ง่ายสมัครง่ายแค่เทรดตามลูกศรชี้ขึ้นหรือชี้ลงเหมือนตอนที่มึงเคยลอกข้อสอบกูอะ
ป่ะมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะชนะตลาด
ก็ซิกซี่มีเก็บสถิติไงนี่ดูย้อนหลังได้ด้วยมีอัตราชนะแม่นมากนะรู้เปล่า
ป่ะงั้นก็แปลว่าเราจะชนะตลาดมากกว่าแพ้สิเออแบบนี้ค่อยสบายใจหน่อย
นี่เดี๋ยวเทรดให้ดูกดซื้อขึ้นเลยรู้ผลในหนึ่งนาทีรอนับถอยหลังเลยห้า สี่สามสอง นี
เฮ้ย
่เป็นไงล่ะ
สุดยอดนี่กูได้ห้าพันแล้วเลยเนี่ย
ไว้ อ้าว
ขอบใจมากเพื่อน
กูก็นึกว่าโทรศัพท์กู <laughs> งั้นมึงจ่ายที่พักให้หน่อยนะ
เออแต่ก็โอเคพอได้กำไรอยู่
แล้วมึงก็อย่าลืมเข้ากลุ่มการเรียนรู้ด้วยนะมีสมาชิกใช้งานมากกว่า ห้าหมื่น คนสมัครก็ฟรีใช้สัญญาณก็ฟรีรีบนะมีเวลาอีกสามสิบวันไม่ต้องใช้ทุนเยอะเราพอใจแค่ไหนก็เทรดแค่นั้นอย่างกูแบ่งเงินเย็นไว้ก็เทรดได้สบายใจไปหิวแล้วกินหมูกระทะดีกว่า
อ๋อ แอบไปเที่ยวกันในป่า คิดว่าสัญญาณไม่มีจับไม่ได้หรอว่างั้น
รออะไรล่ะหมีลูกเตรียมกระเป๋าแล้วนะ
ไป นี่ไงลูกถึงแล้ว
เมียงมา
นะ แอบมานอนนะคะ ไหนบอกว่าธุระกับครอบครัวไง
ตัวเองใจเย็นๆใจเย็นๆจะตามมาด้วยก็ไม่โทรบอกก่อนแล้ว
ถ้าไม่ตามมาความจริงจะถูกเปิดเผยได้ไง นะนางคนนั้นมันอยู่นะ มาลูก
เฮ้ยเฮ้ยไปไหน
ไหน ไหน
ออกมา
นางคนนั้นมันอยู่ไหน หึ
อ้าวหนูมาด้วยเหรอ
อ้าวแม่สวัสดีค่ะ
อ้าวย่าเองสวัสดีครับ
นายเจดบอกไปรับลูก
แหมเลิกใช้ได้แล้วฟิลเตอร์อันเนี้ย ซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่นี่เอาใหญ่เลยนะ
อ่าเปลี่ยนฟิลเตอร์ก็ได้ จริงๆไม่ต้องซื้อให้แม่ก็ได้เก็บตังค์ไว้ใช้เออ
เรื่องแค่เนี้ยจิบจิบแม่ลูกหาเงินเก่ง ทั้งเทรดขายของทำงาน ศึกษาความรู้ทุกอย่างเลยแม่
อ๋อ เมื่อวานคุยกับแม่อืมแม่ใส่ฟิลเตอร์
มาเวหาเรื่องหยุดเรียนเองครับจ้างมาเที่ยวกับป๊าป๊า